1TODEV Channel.
สวัสดีครับ ผมนะครับก็จะพามาดูห้อง blue screen ที่ผมเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ มาลงนะครับผมเรามาดูกันครับว่าตอนเนี้ย ห้องตัวเนี้ยถูกแปลงโฉมมาเป็นห้องที่ไว้ขายของออนไลน์แล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดูครับอันดับแรกนะครับนี่เสื้อผ้าเต็มเลย เสื้อผ้า เป็นผ้าไหม ผ้าชุดอะไร
ผ้าไทย
ผ้าไทย
อ่า
นะครับ เนี่ยแพ็คของ
เดรสเป็นเดรส
ส่งขายออนไลน์นะครับ เป็นเสื้อเดฟอันนี้พี่เขามาฝากขายเมื่อเช้านะครับ
เดรสใส่เที่ยว
แล้วทีนี้ก็จะมีตัวที่เป็น blue screen ตรงนี้นะครับ อันนี้ทำเองนะครับ เป็นเสา ท่อ UPC นี่แหละครับทำเองเลื่อนลงมาเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ ของที่จะแพ็คส่งวันนี้นะครับ มีหลายรอบนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ ของวันนี้ขายน้ำขายดี ขายดีขายเทขายท่านี่ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็น UPC ที่ภูมิใจนำเสนอครับทำเองนะครับ นี่เป็นท่อประมาณ1 นิ้วนะครับ ตัวปิด ปิดปุ๊บแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ไฟนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นั่นแหละ ก็จะไอตัวนี้ก็จะส่องแสงให้กับไว้สำหรับถ่ายแบบถ่ายอะไรที่พื้นหลังอย่างเงี้ยครับนะครับ เนี่ย ไอที่เป็น ใบอย่างเงี้ยใบแปะหน้ากล่องตอนนี้แฟนผมใช้ที่เป็น โปรแกรม พิมพ์งานปกติแล้วก็ตัดเอาตัดติดเอาตอนเนี้ยทีนี้ออเดอร์มันเยอะขึ้น นะครับ ก็เลยต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมา support ตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้กับแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านเนี่ย มาใช้งานนะครับ ต้องติดตามช่องก่อนนะครับว่ากด Subscribe เลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้คือ ถ้าใครที่กำลังติดตามช่อง 1TODEV นะครับ จะเห็นผมปล่อยคลิปวิดีโอที่เป็น โปรแกรม P-Data คือโปรแกรมขายปลีกอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะตามมาด้วยโปรแกรมที่สร้างใบแปะหน้ากล่องอย่างเงี้ยครับ นะครับผมต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาดูห้อง ที่เป็น blue screen นะครับ แล้วก็พามาดูโต๊ะทำงานของแฟนผมนะครับ ที่กำลังทำใบแปะหน้ากล่องอย่างวุ่นวายเลยตอนนี้ นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปช้าหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะมีโปรแกรมที่เป็น P-Data นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ปล่อยไปรัวๆเลยนะครับ ถ้าใคร ดูก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วผมก็จะมีผลงานดีๆ อย่างเงี้ยให้กับทุกท่านเนี่ยได้ลองใช้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืม Subscribe ให้หน่อยนะครับ บอก
กดไลค์ค่ะ กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์ <laughs> นี่กดแชร์ครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม